เอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Florida นะ วันนี้อยู่กับผมนะครับกับอีเวนต์ใหม่ล่าสุดของเกม Roblox Blox Fruits นะครับ ซึ่งตอนเนี้ยทางระบบของเกมนะครับได้อัปเดตระบบใหม่เข้ามานะครับ แล้วก็ผลปีศาจใหม่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาไล่ตั้งแต่เริ่มกันก่อนเลย อย่างแรกนะครับผลปีศาจใหม่ล่าสุดของเกม Roblox Blox Fruits ณ ปัจจุบันนี้ครับ จะเป็นผล T-Rex ซึ่งผล T-Rex เนี่ยครับเป็นผลหนึ่งที่ค่อนข้างส่วนตัวของผมนะครับได้รู้สึกแล้วก็ให้น้ำหนักไปทางด้าน พี วี พี มากกว่าด้านการฟาร์มนะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบนะครับกับผลจิ้งจอกนะครับ ผมคิดว่าจิ้งจอกจะมีประสิทธิภาพสูงกว่าผลไดโนเสาร์นะครับ ซึ่งผล T-Rex ตัวเนี้ยทำไมผมถึงบอกว่าเป็นผลที่แบบค่อนข้างที่จะแบบว่าอาจจะไม่ได้ work ไม่ได้ถูกใจคนหลายๆคนนะครับ อาจจะถูกใจในสายแนว พี วี พี นะครับ ซึ่ง skill อาจจะ adapt ใช้ได้หลายอย่างนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่เล่นสาย combo หน่อยครับ อาจจะชื่นชอบใน skill ผลนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น teaser ให้ทุกคนได้ดูนะว่าผล T-Rex เนี้ยมี skill หนึ่ง skill สอง skill สาม อะไรบ้างนะครับ อันนี้คือ skill นะครับ skill ของผลใหม่ล่าสุดนะครับ คือผล T-Rex เนาะก็ skill แรกนะครับเป็น skill ประจำตัวของเขานะครับ ก็คือการคลิกซ้ายนะครับ คลิกซ้ายของเราเนี่ยครับก็จะทำการฟันนะครับ เป็น combo ของการฟันคล้ายๆคิซึเนะเลย ส่วน skill Z นะครับ skill Z ก็คือ skill การปล่อยคลื่นพลังนะครับ ก็เหมือนเคีย T-Rex ออกไปนะครับ ส่วน skill ที่ skill ที่สองนะครับ skill X นะครับ skill X ก็เหมือนกับการดูดศัตรูให้เข้ามาหาเราแล้วทำทำการผลักศัตรูออกไปนะครับ skill C นะครับ skill C คือการพุ่งเข้าไปหาศัตรูนะครับ โดยเหมือนหัวไดโนเสาร์พุ่งไปชนนะครับ ส่วน skill V นะครับคือ skill Transformation นะครับ คือ skill การแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์นะครับ ซึ่ง skill นี้บอกเลยว่ามีมี status นะครับ คนที่อยู่ในอาณาเขตของอุกกาบาตนะครับ จะถูก damage เป็น damage แบบฮิตนะครับ ซึ่งสามารถเหมือน damage ติดพิษเลยเนาะ ส่วน skill F นะครับ เป็น skill ในการเคลื่อนที่ skill เดียวของผล T-Rex นะครับ ก็คือ skill การเคลื่อนที่ของ T-Rex ผลนี้นะครับ ก็คือการกระโดดจ้ำเพื่อไปจุดต่างๆของการวางเมาส์ของเรานะ หรือไม่ก็เล่นในโทรศัพท์คือการเรา mark จุดตรงนั้นนะครับ ก็จะกระโดดไปซึ่งจะมีระยะของมันอยู่นะครับ แล้วเมื่อ transformation เมื่อการแปลงร่างแล้ว skill จะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะครับ skill ประจำตัวนะครับ skill การฟันก็คล้ายๆเดิมนะครับ แค่เปลี่ยนแอนิเมชันในการตีนะครับนิดหน่อย ก็จะมีการติดสถานะอะไรเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนสกิล Z นะครับก็จะคล้ายๆเดิมแต่จะเพิ่มแฉกนะครับเป็นทั้งหมด ห้า แฉกนะครับออกไปนะครับ ส่วนสกิล X นะครับเป็นสกิลดูดแล้วก็พ่นออกไป อันนี้คล้ายเดิมคล้ายเหมือนกับที่ยังไม่แปลงเนาะ ส่วนสกิล C นะครับก็คือการพุ่งเข้าไปชน แล้วก็งัดงัดสะบัดสะบัดคล้ายๆกับโมจิเลยเนี่ย เหมือนไปจับนะครับ เหมือนสกิล C นะครับไปจับ แล้วก็สะบัดสะบัดสะบัดลงมาแล้วก็จะติดสถานะอย่างที่เห็นนะครับ เป็นสถานะหัวมังหัวไดโนเสาร์นะครับ เป็นเลือดไหลอะไรเงี้ยครับ ส่วนสกิล V ก็อย่างที่ทราบนะครับ คือการแปลงร่างกลับนั่นเอง แล้วก็สกิล F นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือการกระโดดลงไปแล้วอาจจะมี damage ที่แบบว่ากว้างขึ้นเป็น เอ โอ อี แบบมีไฟอะไรขึ้นมาหน่อยนะ ก็สำหรับสกิลไดโนเสาร์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบผลนี้นะ ก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับ ซึ่งโมเดลก็น่ารักดีเหมือนกันเลยทุกคนก็ใช้ก็สำหรับใครที่รอเข้าร้านก็ราคาประมาณสองล้านเจ็ดนะครับ สามารถซื้อได้และถ้าสำหรับคนที่อยากได้ผลถาวรนะครับ ก็จะเป็นราคา สองพันสามร้อยห้าสิบ Robux นะครับ ซึ่งเป็นผลระดับ mythical นะครับ เป็นผลระดับแดงนั่นเอง ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม อีเวนต์ต่อไปนะครับที่ได้อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดของเกม Roblox Blox Fruits เป็นอีเวนต์การซ่อมเรือนะครับ การซ่อมเรือนะครับจะมีหนึ่งนะครับ เราจะต้องไปคุยกับ เอ็น พี ซี ที่เกาะใหม่นะครับ เกาะติกินะครับ ซึ่ง เอ็น พี ซี จะถูกซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนตามมาดูนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกาะติกินะครับ ซึ่ง เอ็น พี ซี ที่ถูกซ่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปนะครับ อย่างแรกนะครับ ถ้าเราเข้ามาทางหน้าเกาะนะครับ เราจะมีวิธีการหาห้องลับนั้นยังไง หา เอ็น พี ซี ตัวนั้นยังไงนะครับ ให้ตามตามผมนะ ก็คืออ่าถ้าสมมติว่าเรามาทางเกาะกลางนะครับ เราจะเดินมาอ่าถึงท่าเรือแล้วเนาะ ให้เราสังเกตนะครับ ซูมออกไปไกลๆนะครับ ให้สังเกตวงกลมนะครับ วงกลมสูงที่สุดนะครับ จุดสูงสุดของริมขวามือนะครับ ซึ่งถ้าทุกคนเห็นเมาส์ผมนะ ให้เราขึ้นไปข้างบนนะครับ ให้เราขึ้นไปนี่ครับ จะขึ้นไปข้างบนนี้เนาะ นี่ อ่า ถึงแล้วเนาะ แล้วมันจะมีห้องอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคน ให้ทุกคนเดินตามมา อ่า เดินตรงมา ปุ๊บ มันจะมีรูนี้นะครับ ซึ่ง เอ็น พี ซี จะอยู่ในรูนี้เลยนะ ทุกคนลองกระโดดลงไปดู อ่า นี่นะครับ คือ เอ็น พี ซี ล่าสุดนะครับ เอ็น พี ซี สำหรับการทำเรือนะครับ ซึ่งวิธีการทำเรือนะครับ ก็จะมีหนึ่งเงื่อนไขก็คือตอนแรกนะครับ ก็คือสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำเลยนะครับ มันจะไม่ขึ้นอย่างนี้เนาะ ถ้าสำหรับคนเคยทำแล้วมันจะขึ้นอย่างขึ้นว่า มันจะมีเป็นขั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าสำหรับคนที่ยังยังไม่เคยทำเลยละกัน อย่างแรกนะครับ เข้ามาปุ๊บจะคุยกับตัวนี้ ตัวนี้จะให้ quest เรามาก็คือหนึ่ง จะให้เราไปตีฉลามนะครับ จำนวนสิบตัวนะครับ เป็นฉลามตัวเล็กนะครับ ไม่ใช่ฉลามตัวใหญ่นะครับ เลือดแสนห้าหรือแสนเก้าเนาะ ให้ตีฉลามตัวเล็กในอีเวนต์ C อีเวนต์นะครับ ให้เราตีทั้งหมดสิบตัว พอเราตีเสร็จนะครับ ให้เรากลับมาที่เกาะนี้อีกเช่นเคยนะครับ ให้มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ตัวนี้ใหม่นะครับ ซึ่ง เอ็น พี ซี ตัวนี้จะบอกเราว่าเออเงื่อนไขของเราครบแล้ว พร้อมกับให้ reward ก็คือของรางวัลของเราเป็นม้วนคัมภีร์ระดับ Legend นะครับ ซึ่งระดับมี Legend ก็จะเป็นสีสีม่วงนะครับ เป็น Legend ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่เออที่ทุกคนสามารถ craft กันได้นั่นแหละ ก็ให้มาหนึ่งอันนะครับ แบบฟรีๆเนาะ แล้วก็อ่าเริ่มเริ่มมาเรื่อยๆนะครับ ก็คือทุกคนจะมีอันนี้อันแรกนะครับ Repair นะ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือการซ่อมแซมนะครับ Repair นะครับก็คือจะให้เรามาเลยนะครับ ก็คือเราสามารถทำได้เลย ก็คือ Repair นะครับ จะมีการอัพขั้นไปเรื่อยๆ โดยแต่ละขั้นนะครับ ก็จะใช้ไม้และไม้เราสามารถหามาจากได้จากที่ไหนนะครับ ไม้จะหน้าตาแบบนี้นะครับ ไม้ไม้มีความสำคัญต่อการซ่อมเรือขนาดไหนนะครับ ไม้มีความสำคัญในการซ่อมเรือนะครับ ซึ่งถ้าเรือเลือดเราลดนะครับ คือตอนเนี้ยถ้าเลือดเราลดนะครับ เราจะสามารถซ่อมได้เลย ถ้าเรามีไม้นะครับ และไม้เราหาจากตรงนี้เนาะ หาจากต้นไม้ภายในแมปได้เลยนะทุกคน เนี่ยสามารถอ่าเทคนิคของผมนะครับ ส่วนตัวจะใช้กีตาร์บลูหรือทุกคนอาจจะมีอย่างอื่นนะครับ ให้สามารถใช้ skill ที่เป็น เอ โอ อี สามารถทำลายของได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง ต้นไม้แต่ละต้นก็จะสุ่ม drop นะครับ ไม่ใช่ว่าทุกต้นจะ drop ได้นะ ส่วนตัวคือตอนนี้คือผมอ่ะมันเต็ม เก้าสิบเก้า อยู่แล้วเนาะ ก็เลยอาจจะไม่ได้ drop เพิ่มเนาะ คืออ่าสมมุตินะครับว่าเลือดเรือเราลดเอาเรือมาสักลำหนึ่งเนาะ ปกตินะครับ ตั้งแต่อีเวนต์เก่านะจะไม่มี อ่าสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือตอนเนี้ย ถ้าเราไปคุยอีเวนต์ทำตี ปลาฉลามตัวเล็กสิบตัวสำเร็จนะ แล้วไปคุย เอ็น พี ซี เราจะได้ repair ขั้นหนึ่งมา ให้เรากดใช้งานตัวนี้นะครับ เพื่อให้เราหยิบค้อนในการซ่อมแซมเรือนะครับ ซึ่งอ่าตอนเนี้ยเราทาง ตัวเกมเขาบอกว่าอ่าตอนนี้เรือมันไม่ได้พังนะ สำหรับคนที่เรือแบบเออแบบหลอดเลือดตรงเนี้ยมันลดลงไปเนาะ ก็ให้กดคลิกค้างนะครับ เพื่อ ทำให้ มันสามารถซ่อมแซมนะครับ และการซ่อมแซมแต่ละครั้งสำหรับผู้เล่นแบบตอนแรกเริ่มนะครับสำหรับขั้นแรกๆที่ยังไม่ได้อัพขั้นอย่างที่ผมขึ้นรูปไปตอนแรกนะ ก็จะมี ประมาณขึ้นทีละสิบ เอช พี นะ แล้วก็ใช้ไม้ครั้งละสิบนะฮะไอ้ครั้งละหนึ่ง ครั้งละหนึ่งชิ้นนะครับ ซึ่งก็เออสามารถหาง่ายนะ ไม้สำหรับส่วนตัวผมคิดว่าไม้หาง่าย <laughs> ผมลงไม่ได้อ่ะ เออ ผมลงได้ละ นี่ ส่วนที่หายากนะครับ คือคะแนน วอลโล วอลโลนะครับ ตัวนี้ขออภัยที่อ่านผิดนะ วอลโลหาจากไหนนะครับ วอลโลจะหาจากการ ต่อสู้ภายในอีเวนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตีมอนภายในอีเวนต์ทะเลนะครับ แนะนำให้ไปตีมอนใน อีเวนต์ทะเล ไม่ว่าจะเป็นการตีฉลามอะไรเงี้ย จะได้แต้มที่เยอะ สองพัน บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ จะหาได้เร็ว ซึ่งแต้มตัวนี้จะตันทั้งหมด ห้าพัน นะทุกคน ถ้าครบ ห้าพัน แล้วจะไม่ได้เพิ่มนะครับ ซึ่งต่อวันไม่ได้มีการจำกัดนะ ว่าวันหนึ่งอ่ะเราสามารถเก็บได้เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งขั้นแรกอาจจะยังใช้ไม่เยอะนะครับ แล้วก็แต่ละขั้นนะครับจะมีการปลดล็อกโดยใช้เลเวลภายในเกมนะครับ และเลเวลตรงเนี้ยหาจากตรงไหนนะครับ เลเวลหาจากการซ่อมแซมเรือนะครับ ซึ่งต้องเราต้องไปทำเรือให้มันพัง แล้วเราก็จะไปใช้ค้อนเมื่อกี้เนี่ยที่เราทุบทุบทุบอ่ะ ให้เราทุบ แล้วทุบแต่ละครั้งอาจจะได้เวลขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนตอนนี้ผมขึ้นเลเวล ยี่สิบห้า แล้วเนาะ ซึ่ง ยี่สิบห้า เนี่ยก็สามารถปลดล็อกถึงขั้นสุดท้ายได้แล้ว แต่ตอนนี้คะแนน Valor ของผมยังไม่ครบเนาะ ก็คือถ้าทุกคน อ่า เงื่อนไขอย่างหนึ่งอาจจะใช้ fragment ในการทำด้วยเนาะ fragment แต่ละคนก็ให้ไปเก็บ fragment กันด้วยนะครับผม ก็สำหรับอีเวนต์ตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับอีเวนต์ที่อัปเดตมาล่าสุดนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับจะสนุกกับเกม Roblox Blox Fruits นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนสำหรับ การรับดูรับชมนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเล็กๆน้อยๆของผม ให้เติบโตไปก้าวต่อไปด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะช้าขนาดไหนนะครับ ก็ทางเราจะลงคลิปให้เร็วที่สุดนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผู้ <laughs>